อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดเก้าจุดห้า นะฮะ แล้วก็มาเริ่มปูพื้นกันต่อที่ผมบอกในคลิปที่แล้วนะฮะ โอเค เป็นการที่หาของได้ยากลำบาก ของเราก็ใกล้จะไม่เหลือแล้วอะ ยังไงดีล่ะโรบิน เกี่ยวอะไรอะนะ ไม่เกี่ยวเนาะ พอดีว่าอุปกรณ์ของเราขาดแคลนมากเลยตอนนี้ เราจะไม่มีของเหลือแล้วเนี่ย อุ๊ย บัตเจ้าโจ๊กมันแย่มาก โอ้โห มันแย่มาก ทรัพยากรเหมืองของเราแร่เหล็กนะฮะ ไม่มีแร่เหล็กอยู่ในคลังเลยนะฮะ ตอนนี้กำลังเจอปัญหาขาดแคลนแร่มาก เป็นคุณคุณทำยังไงดีนะครับ ช่วยบอกผมที อื้อหือ ทำไงดีอะเนี่ย แต่ว่า part นี้เราก็จัดการเติมต่อเติมบ้านนะเนาะ ต่อเติมบ้านเสร็จแล้วเราค่อย ไอ้นี่ก็ได้เนาะ อืม ใช่ใช่ใช่โอเค โคเผาเสร็จพอดี อ้าว สแลบหมด นี่นะ โค มีกระบือไหม ไม่มี นะฮะ โอเค สิบแปด มา หนึ่ง สอง ก็สองอัน จบ โคเป็นของมีค่า อย่าใช้ อย่าใช้สิ้นเปลือง อืม มีไม้สแลบอ่ะ อ่า เป็นไร เรามีไม้เหลืออยู่ เดี๋ยวก็หมดแล้ว ไม่เป็นไรหรอก ว่าไปนั่นหมดจริงๆ ยุ่งแล้ว อืม โอเค ห้าสิบห้า ผมเล่นอันนี้มา ผมก็ไม่เห็นเจอเหมืองเลยนะฮะ เหมือง เอ้ย โห เตียง เดี๋ยวเตียงมันไม่เซฟให้เรา เตียงมันยิ่งขี้น้อยใจอยู่ ว่าไปนั่นอีก พอมุกแป๊กนะฮะ อืม มุกแป๊ก มุกมันแป๊กอย่าไปเล่นนะฮะ ผมแป๊กหลายรอบมาด้วย อืม ข้างล่างเตียงเพิ่งจะรู้ว่าเป็นอย่างนี้นั่นแหละ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ขุดดินกัน มันจะพอป่ะในสแลบเนี่ย ทำงานให้เร็วๆนะฮะ จะได้เสร็จ เสร็จอะไรเลยครับพี่ เอาถาม สร้างบ้านเสร็จไงฮะ อ่า อ่า อืม ถุยพอเหอะ มุกนี้ เปิดชิป นะ ก็ไม่มีอะไรพูดมากแล้วนะ พูดไม่ค่อยมาก จริง ของจริงนะ ผมไม่พูดไม่ค่อยมากนะฮะ หรือเปล่าวะ ต้องไปถามเพื่อนผมเองนะฮะ โอเค จะมืดแล้ว นี่ก็สองนาทีแล้วครับ อืม ถ่ายสองนาทีแล้ว สามนาทีแล้วมั้ง ยังยังยัง โอเค แล้วก็ ตอนนี้ก็ลื่นๆนะ เพราะอยู่ในบ้านมันลื่นๆนะ ถ้าออกจากบ้านมันไม่ลื่นนะฮะ อะไรลื่นเหรอฮะ ก็คือถ่ายนะฮะ ถ่ายคือแหลกหรือไม่แหลกนะฮะ ก็เลยพูดไปก่อนว่าลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า คงจะเข้าใจกันนะฮะ หมูร้องทำไมหมู อืมสามนาที เราจะถ่ายไม่เกินสิบห้านาทีแต่ตอนนี้เราขอนอนก่อนกันแล้วกันหันหน้าไม่ได้ชิปเป่งแล้วไงโอเคได้ละ เมื่อกี้หันหน้าไม่ได้นะไม่เป็นไรโอเคตื่นนอนยามเช้าโอ้ ตื่นยาเอ้ย ตื่น พอละเลิกเลิกเล่นพันหมดละ พอแน่นี่พอแน่รับประกันความรับประกันเลยว่าพอแน่ นี่เห็นไหมไม่เชื่อเธอพอพอ โอเคอุ๊บคุณได้ยินเสียงที่ผมได้ยินไหม มีบางสิ่งบางอย่างกำลังมาหาเรา นั่นก็คือช่างมันเถอะ อืม น่ะ มึงอย่ามาบ้านเราได้ไหมบ้านเรายิ่งไม่ค่อยชอบหน้านายอยู่ด้วย มองหน้าด้วยไม่ได้ชอบมากระตะคอกใส่เราอะไอเวทกระจกยิ่งทุบแล้วไม่ให้โอ้โหน่าเสียดาย น่ะเห็นตัวแล้วหนึ่งตัว จิโกแถวบ้านแล้วมึงอ่ะ มองหน้าไม่ได้เลยอ่ะ อืม อึ๊บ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 อย่า อย่าขโมยของบ้านเราก็แล้วกันนะ อืมผมไม่รู้นะว่า Enderman มันขโมยกล่องได้หรือเปล่านะถ้าใครรู้ก็มาพิมพ์คอมเมนต์หน่อยก็ดีนะจะได้ป้องกันหน่อย โอเคแตกคามือ เออมันจะมาขโมยบล็อกบ้านเราหรือเปล่า อืม นับวันมันยิ่งเข้าใกล้บ้านเรายิ่งเยอะเลยนะฮะตัวนี้ บางทีวันหนึ่งของอาจจะหายไปก็ได้ว่าไปนั่นฮะถ้าหายไปจริงเนี่ยสวยนะเนี่ยอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นไดมอนด์อะไรอย่างนี้ไป นะ กระจกไม่พอเลยฮะ พาดน้ำไปขุดกระจกมายัง พอไหมเนี่ยแล้วอีกสิบหกอันละ พอพอพอ สิบสองอันพอไหมไม่พอชัวร์เลย ลองดูนะตัวหนึ่งจะได้ไม่ต้องเสียได้กระจก อืมไปครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดโอเค เท่านี้เองเหรอ ได้แค่นี้ หมดจบพอดีครบเฮ้พอง เฮ้ยกระจกไม่พอจริงอ่ะ โอ้ อันนึงอันนี้มีสี่ ห้าหกโอ้หกพอดี เสียสลับไปสองอันพอละ จะได้อืมได้สิบหกคนเลย อืมพอดีนะพอดีกระจกทรายสองอันพอดีเดะเลยนะ มา หนึ่งอัน เดี๋ยวเร็วๆอันนึงสแลบอันนึงก็เผาได้อันหนึ่งนะโอเคจะได้รู้กันนะฮะโอ้พอแล้ว จบ ก็เอาไปคราฟให้กลายเป็นจอแบนเลยนะฮะ แบนโอเคว่าเราเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อยนะฮะ เนื่องจากว่าหลังบ้านเราแม่งช่วยเหลือเกิน อุ๊บไม่เจ๊กูต้องไปปูกระจกไปแล้วเดี๋ยวไม่เอา เฮ้ยเอ้ยหรือว่าพอดีเออพอดีไม่ต้องไม่ต้องเออลืมก็นึกว่ามันลืมนึกว่ามันพอดีกันนะ อืม หมูมองหน้าทำไมหมู เดี๋ยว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 ทำไปอาหารเย็นวันนี้เลย หมูบดเกี่ยวเลยด้วย อะไรนี่นะฮะช่างมันนะฮะ โอเคภารกิจต่อไปคืออะไรดีแล้วก็จะการปูพื้น อ้อรู้แล้วทอส ทอดทอด ทอสนะฮะทอส ทอส เราไม่มีทอส โอ้ยแหลกนะฮะ ออกนอกบ้านที่แหลกเลย โอ้มีดินแถมมาด้วยดีจัง อืมหน้าบ้านเราก็ดูสวยแล้วก็ขยายหน้าบ้านนะ เอาแค่นี้ดีกว่า ไปปลูกเหมืองต่อดีกว่าไหม อืมงั้นก็ไปขุดเหมืองเล่นดีกว่าเนาะ เพราะว่าขยายบ้านก็ขยายตกแต่งอะไรเสร็จได้นิดนึงแล้ว อืมงั้นเราเดี๋ยวเราทำทอสไปเยอะหน่อย เพราะว่าเราไม่เจอแร่เหล็กเลยนะเป็นสิ่งที่แย่สำหรับเราเป็นอย่างมาก อืม สติ๊กสองอัน เอาไงดีอะ สองสามนี่คาบแม่งเส หนึ่งสองสามอีกทีหนึ่ง มีที่ขุดหินเออเอาดาบไปด้วยที่ขุดหินมีไหม เอ้ยจำได้เมื่อกี้ไปขุดไม่ใช่เหรออ๋อเจอแล้วนี่ กล่องมันก็มั่วซั่วนะเพราะว่าไม่ได้จัดนะ อ้าวคาบไปแค่อันเดียวเองเหรอ ใช่เหรอ หืม สองอัน อ๋อถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว เออ อ่ะงั้นเราไปบุกเหมืองกันดีกว่านะฮะ อืมเตรียมอุปกรณ์ดีๆก่อนนะฮะก่อนที่จะไปบุก วับอยู่นั่นแหละ สาธุขอให้ฝนตก ได้แมนกลัวฝนนะแต่ว่าภาคนี้ฝนไม่ตกแล้วจะขอทำไมใช่ไหมฮะ เออ เฮ้ย บอกสิ่งบางอย่างอยู่ข้างในได้ ถ้าเจอกรง spawner spawner แล้วทอดไม่มีเนี่ย เอิมพอดีเธอไปอย่างนั้นแล้วก็นะ ชิบหายนะฮะคำเดียว สองคำเดี๋ยวชิปกับหายสองคำใช่ไหมฮะ ในพยางค์อะไรนะ โอ้ยอย่ามุกแป๊กตลอดนะมุกผม พอดีผมก็ไม่มีมุกอะไรมาเล่านะฮะไม่ไม่มีมุกอะไรมามันเล่นเลยนะฮะมันเตรียมอะไรเลยรู้งี้จะเอา shovel มาด้วยนะเนี่ยแหม เกรเยอะเหลือเกินนะใช่ป่ะเกรป่ะ หน้าเกรมันเป็นเกรนะฮะอย่าไปยุ่ง ถุย โอเคขุดข้างบนต่อ ยังเหลือมีเวลาเก้าถ่ายไปเก้านาทีแล้วยังมีเวลาอยู่นะฮะ ไม่ต้องรีบนะฮะยังไม่ถึงเวลาตายนะฮะว่าไปนั่นแหละ แช่งตัวเองปะวะ โอเคได้ flint ได้ flint มาแล้วนะแต่ไม่มี iron นะได้ทำไฟแช็กไม่ได้ ก็ไม่รู้เอาไปทำแมวอะไรนะเอาไฟแช็กนะ นอกจากไปนรกถึงจะทำดีนะถ้าเกิดไปได้นะ แต่ไปได้ต้องหา diamond สามก้อนใน part ที่แล้วเฮ้ยในการเอาชีวิตรอดนั้นนั้นผมก็ได้ไปแล้วนะนรก ได้บล็อกอะไรนะฮะแต่ว่า มันหันหายอะฮะเกมที่ผมเล่นน่ะไอตัวนั้นผมจะหายเฉยเลยอ่าก็เจอปัญหาก็เลยต้องน่าใหม่หมดเลย นั่นก็คือใหม่หมดเลยก็คืออะไรครับอ่า ถ่ายใหม่นะฮะก็คือเนี่ยคือเอาชีวิตรอดใหม่ จะพูดว่าซีซั่นสองก็ไม่รู้จะใช่ดีไม่ใช่ดีก็ไม่รู้นะ ไม่ต้องพูดดีกว่านะ แล้วก็เกิดคนเจออย่างนี้เหมือนผมแล้วก็คุณจะรู้แน่ถ้าเกิดเอ้ย แจ็คพอต iron อืม แจ็คพอตยังไงนะใช่ไหมฮะอืมนี่แจ็คพอตเลยนะฮะ iron โอเค ขุดซะ จึบโคโลโค โคยิ่งขาดแคลนอยู่พอดีเลยโอเคโคมันต้องมีเยอะกว่านี้แน่นอนนี่เห็นไหมไม่เชื่อ อืมได้โคแล้ว เราได้โคมันแล้ว โคเยอะด้วยไม่มีกระบือก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย จุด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 ทุย ว่าไปนั่นเลยนะอืม เนี่ยเดี๋ยวก็จบคลิปแล้วเนี่ยสิบเอ็ดนาทีแล้วยาวสิบห้านาที อืมเดี๋ยวลืมนะฮะผมต้องดูนาฬิกาตลอดด้วยแหละก็เลย ไม่มีเวลาคิดมุกบางทีมุกผมก็แป๊กได้แล้วนะฮะ ไอ้เกยเอ้ย ขอคลิปเกลียนหน่อยก็ดีนะโอเค ยาวตรงไหนอะ มีแร่ไหมไม่มีแล้วก็ห้ามยุ่ง จากทอสตรงนี้เราจะอุดแค่ช่วยๆเอ้ยอย่างนี้นะฮะท้ออย่าเก็บให้หมดเก็บให้หมด เราจะเก็บอืม อะไรอ๋อ เราจะเก็บแร่แบบให้เราจะอุดนะฮะ ไม่ได้เก็บเดี๋ยวจะอุดนะฮะ เพื่อให้เป็นว่าเราไปแล้วแล้วก็ไม่ไปอีกแล้วนะฮะ นี่อย่างนี้เนียนไหมเนียนเนียนเนียน เนียนเนียนเนียน ขุดต่อเลยนะฮะเพื่อหา dungeon ใต้ล่างนะฮะ จะหาเจอเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เอออุ้ยพระเจ้าโจ๊กอุดแม่งเออพอ โอ้พระเจ้าโจ๊ก มันลอยได้ไงอ้าวโอเคเลยมันลอยได้ไงเมื่อกี้ บั๊กเกมแล้วมั้งนะ เฮ้ย dungeon เหรอ เปล่า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ดูจากตรงนี้มันเหมือนนะฮะ แต่มันก็ไม่ใช่นะฮะ อืมมันจะมืดแล้ว อืมลางสังหรณ์ผมบอกว่าให้มันต้องรีบกลับบ้าน เชื่อลางสังหรณ์ดีไหม สาม สอง หนึ่ง เชื่อ จบ วิ่ง หมู อย่ามา หมู ไอ้หมู มาทำไมอย่าขวางแดน เร็วเร็วเร็วรีบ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  เดี๋ยวฟังเสียงจะมีตัวอะไรมาหาไหม อย่างเช่น ฝั่งนู้น คุณเห็นอย่างที่ผมเห็นใช่ไหมฮะ อือหือ มันไปจัดงานฉลองปาร์ตี้เลยแถวเกาะนู้น เฮ้ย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  ไม่บอกไม่กล่าวกันเลยอะ ทำไมต้องทำอย่างนี้อะ creeper อือหือ มาอะไรเนี่ย เราไม่ชอบนายเลยอะ มาหลอยตูดเราทำไมอะ หรือว่าแกเป็นเกย์อะอืม ต้องมาเล่นด้วยนะ ไม่เอาไม่ชอบ creeper เนี่ยเกลียดที่สุดในเกมแล้ว ชอบมาระเบิดตูดแล้ว ทุย โอเคนะ เรามานอนแล้วก็จบคลิปกันเลยดีกว่า แหลกนะ โอ้โหเดี๋ยวเราก่อนที่สิบห้า เร็วเร็วที่สิบสามแล้วเร็วเร็วเร็ว ไอ้เว้ยลูกศรไม่ตรงจังหวะ โอเค เอิ่มเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย คุณลาบ